เสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านติดตามเนี่ย สิ่งที่เราพูดเนี่ยท่านชอบไหมนะก็กดซะหน่อยนะ เราจะได้พูดในสิ่งที่ท่านชอบ ถ้าเราพูดแล้วถ้าไม่กดก็แสดงว่าถ้าไม่ชอบเราก็จะไม่พูดต่อ หาเรื่องอื่นมาพูดนะครับนะ ชอบเรื่องการเมือง เรื่องธรรมชาตินะ เรื่องต่างประเทศ หรือเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆ เราพูดได้หมดแหละนะวันนี้แล้วก็อยากจะคุยนะ คุยเรื่องอะไรครับ เรื่องการเมืองกับเรื่องเมันจะอยู่หัวเลี้ยวหัวต่อนะ เป็นช่วงที่ว่ารัฐบาลต้องการชิงความได้เปรียบ หมายความว่าหลังจากที่รวมพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาแล้ว จนกลายเป็นพรรคใหญ่นี่นะ ก็ถือโอกาสยุบสภาซะเลย ตอนนี้ตอนนี้มันยุบไม่ได้ เพราะสภาปิดนะฮะ สภาปิดจะเปิดประมาณโน่นแหละหกธันวาอ่าแล้วสิบสองธันวานี่ยังไม่รู้นะ แต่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 ต้องยุบก่อนแน่นอนมิฉะนั้นแล้วนะ ได้ข่าวนะว่าฝ่ายฝ่ายค้านจะมีอภิปราย อภิปรายรัฐบาลครับ รัฐบาลก็โวยเฮ้ย แล้วมันอยู่รัฐเริ่มแค่บริหารในเดือนกว่าสองเดือนนี่นะจะเฟื่อจะอภิปรายเลยอ้าวเขาเรียกว่าหาเรื่องด่าไง เอาจุดอ่อนโหแสดงว่ารัฐบาลน่ะมาอยู่เดือนกว่าๆสองเดือนนี่นะทำเรื่องเสียหายเยอะนะเขาจะต้องคือความจริงก็ไม่ได้เสียหายนะครับแต่เพียงแต่ว่าคะแนนเยอะ รัฐบาลแจกงงแจกเงินนี่นะฮะเอ่อแจกอะไรนะเฟสอะไรนะ
คนละครึ่งครับ
คนละครึ่งใช่ไหมรับหรือยัง คุณปื๊ดรับหรือยัง
เกลี้ยงไปหมดแล้ว
<laughs> ได้ข่าวจะแจกอีกแล้วเนี่ยเนี่ยก่อนก่อนก่อนท่านว่าก่อนมกราเนี่ยปีใหม่เนี่ย เพื่อให้เงินไปไปแจกไปใช้ ก็ถ้าคืนให้อยู่ยาวนะ เขาจะหาสร้างคะแนนนิยมเยอะไปเออฉะนั้นจะต้องหาเรื่องอภิปรายชี้จุดอ่อนแล้วก็ยุบ รัฐบาลคงจะไม่ยอมให้ให้ให้อภิปรายให้ด่าฟรีแล้วครับนะฉะนั้นผมมองดูนะ อันนี้ดูตามดาวนะ เพราะพฤหัสพฤหัสช่วงนี้ก็ไม่ดีอ่ะเพราะพฤหัสเป็นดาวประจำประเทศไทยนะ แล้วก็อเมริกาด้วยเราเอาของไทยแล้วกัน มันเดินถอยอ่ะ มันเดินพักอ่ะนะ พักโอ้พักตลอดเลยนะเนี่ย มันถึงมีแต่เรื่องไม่ดีไง เรื่องชายแดนก็ดี เรื่องต่างประเทศก็ดีนะ ตอนนี้ก็เลยมาดูว่า วันที่หกธันวาเนี่ย จะถอยเข้าราศีราศีเมถุนอีก เข้าราศีเมถุนก็เป็นเป็นอยู่ในตำแหน่งที่ ที่เสื่อมอ่ะเป็นเป็นประเป็นประแล้วครับนะ ก็เลยมองว่าเนี่ย น่าจะยุบนะ ถ้าเปิดสภา เปิดสภาวันที่หกใช่ไหม อาจจะถูกยุบเลยนะ เปิดแล้วรัฐบาลนายกยุบเลยนะ เออ เพราะเขาพร้อมแล้วนี่นะ โอเคนะ ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในในเดือนนี้ธันวาเนี่ยนะ มีอะไรเยอะแยะนะครับที่จะเข้ามา เพราะว่าดาวดาวมันไม่ค่อยจะดีนะ ดาวมันมันจะในตำแหน่งที่เรียกว่าวุ่นวายอ่ะ ฉะนั้นต้องให้ไปวุ่นวายในสนามเลือกตั้งเลยดีกว่า นะมันจะได้ไม่นั่นนะครับนะ เรื่องไหนจะเรื่องชายลงชายแดนต่างๆกันนะ ตอนนี้ประเทศไทยดีอย่างเดียวครับนะ ดีเรื่องต่างประเทศ ที่ในหลวงนะครับนะ ไป ไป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  ไปห้าวันใช่ไหม ที่ไปประเทศจีนอ่ะนะ ก็ พี่น้องชาวจีนชื่นชอบมากเลยครับนะ จีนไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกันแล้วครับนะตอนนี้เราไม่ห่วงแล้ว ถ้ามันจะมาไงก็ได้ครับมันมีปัญหา นะแล้วก็ ตอนนี้มันแบ่งชัดเจนเลยนะ มาเลเซีย มาเลเซียในอันวาเนี่ยมันก็ไปเข้าข้างไอ้ฮุนเซนนะ เห็นไหม ไอ้ทัพก็เข้าข้างฮุนเซน เรียกว่าเชียร์เขมรกันเห็นไหม แต่ก็ เราก็ไม่ห่วง เพราะตอนนี้ เราไปจับมือ แน่นอนแล้วครับกับจีนแน่นอนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวให้จีนมาตั้งฐานทัพเรือ แล้วก็ตั้งไอ้เนี่ยสนามบินที่อุตภเปา <laughs> เอามาเลยเอาไปเลยมาเข้ามาเลยเนี่ย ไอ้ทัพมันอยากจะได้แล้วเกินอุตภเปาอะนะจะไปเอาฐานทัพมาเอาเครื่องบินมาเอาไว้โจมตี จีนนะครับนะ โอ้มันเรื่องสนุกกับการเมืองนะครับถ้าดูเยอะๆแล้วก็ ต้องระวังประสาทกินนะ แล้วก็สิ่งที่น่าห่วงก็คือว่าการใช้ ระเบิด ชีวภาพเนี่ย คราวนี้แหละครับไม่ใช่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 นิวเคลียร์นะ ถ้าใช้ไอ้พวกระเบิดไอ้ไอ้นิวเคลียร์เนี่ย บ้านเมืองจะมันจะวุ่นวายจะจะหายไปเลยนะยุบนะแผ่นดินจะยุบทั้งประเทศเลยนะ ผมว่าเขาน่าจะ ไม่จะไม่ไม่ไม่ใช้ จะใช้ไปในพวก ชีวภาพแทน ก็หมายความว่าเอาให้คนสิ่งมีชีวิตตาย แต่บ้านเมืองไม่พังทลายเออไม่ต้องไปสร้างใหม่หลังสงคราม โอ้น่ากลัวมากพวกรบกันเนี่ยนะ แล้วก็ดูแต่ละประเทศตอนนี้มันก็แย่แย่นะ ผมไปดูไอ้เนี่ยอะไร เรื่องประชากรโลกอ่ะ มัน เจ็ดพันสามร้อย กว่าล้านนี่นะ อาหารไม่พอกินนะ จริงๆนี่นะ ไอ้อาหารต่างๆที่ โลกสร้างขึ้นมาเนี่ยนะมันมันเลี้ยงได้ หกพัน คนนะ อันนี้ เจ็ดพัน กว่าคนมันโอเวอร์ไปแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการล้างอ่ะล้างนะล้าง เดี๋ยวมันจะล้างหนักไปหน่อยครับเหลือ สามพัน กว่าอะไรยุ่งเลยนะ แต่ว่าก็ดีนะก็ดี คนเก่งคนที่มีดวงดีๆจะได้อยู่ พัฒนาโลกให้มันดีขึ้นไป <laughs> ตอนนี้ก็ดีรู้สึกว่าอเมริกาก็ดีจีนก็ดีนะ เขาส่งคนมาอยู่บนดวงจันทร์แล้วนะ ไปอยู่บนดาวเทียมแล้ว คนเก่งๆอ่ะพวกที่มีความรู้ความสามารถนักวิทยาศาสตร์นะ แล้วก็เอาเอาเอาความรู้ต่างๆ ไปไปอยู่บนนั้นก่อนนะครับแล้วก็ว่าถล่มกันก่อน แล้วค่อยกลับลงมา ของของของจีนเขาก็มีนะ ก็มีดาวเทียมลูกเทียนกงอ่ะนะ เออ ถ้าไปรู้อะไรมากๆแล้วมันก็ไม่สบายใจ เมื่อท่านอย่ารู้เลยใช่ดีกว่านะ เราอยู่ อยู่กับ อยู่กับเอ่อ ธรรมชาติ แล้วก็พยายามเรียกว่าสวดมนต์อ่ะ อยู่กับพระนะครับผมส่งของให้แล้วนะที่มีพระเพื่อนนี่นะ มีพวกแซงกุงแซงกีนี่นะ ไปนั่งภาวนานะ ขอให้ทุกอย่างมาดีดีก็แคล้วคลาดปลอดภัย เอากันตรงนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปเอาร่ำรวยแล้วตอนนี้ร่ำรวยก็ไม่มีโอกาสได้ใช้เงิน เอากันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ หมายความว่า ระเบิดจะมาหรือลูกปืนจะมาเนี่ยมันผ่านไปผ่านไป ผ่านไป นี่แหละครับตรงนี้แหละ ผมต้องการสิ่งที่มันแคล้วคลาดกับนะปลอดภัย ก็พยายามคิดพยายาม พยายามหาสิ่งที่มี มีเรียกว่าพุทธคุณหรือว่า อิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆนี่นะเอามา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มัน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 น่าเชื่อถือนะ มันเคยมีปรากฏการณ์มาตั้งแต่อดีตแหละนะ ที่มันแคล้วคลาดมาได้เนี่ยเพราะ เพราะพุทธคุณแล้วครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับนะ ทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะเรื่องมาก ขณะที่เราถูกไอ้ ไอ้ทัพมันบี้มาบ้างอะไรบ้างใช่ไหม โอ้แล้วก็มีจีนเข้ามาอบอุ่นกันนะเนี่ยมันโอ้โห มันอะไรกันจะขนาดนี้แล้วครับนะ นี่แหละครับเรียกว่า บุญบารมีครับของประเทศนะครับนะ แล้วเที่ยวนี้ผมสบายใจมากครับแหม ตายตาหลับว่างั้นเถอะนะ คือ เราจะเห็นว่าตอนนี้ไทยเราถูกรังแกอย่างนะ แล้วก็คนในประเทศเนี่ย มันไม่เคยรักชาติเท่าไหร่ ตอนนี้ว่าเริ่มเผยมานะ เนี่ยพอเจ้าไอ้พฤหัสมันถอยอยู่นะ คนไม่ดี ที่มันมีเป็นเรื่องชั่วที่เป็นข่าวที่ออกมาเยอะนะอีกเยอะนะเนี่ย ช่วงที่ยังพฤหัสยังไม่เดินถึงถึงต้นปีต้นปีหน้านี่นะยังออกมาเยอะนะ จะถูกนำมาแฉนะครับนะ ฉะนั้นคนที่เราเห็นหน้าฉากดีๆที่ผ่านมานะครับไม่เคยไม่เคยได้ถูกโดน ใครมาแฉมามากล่าวหาโอ้โหทีนี้ออกมาเยอะเลยนะ นี่แหละครับพ่อดาวครับนะ ความชั่วนะ ที่ทำไว้หนีไม่ออกครับหนีไม่ออกนะ เออก็ก็ก็ดีนะ เราจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆกันบ้างนะเริ่มอะไรใหม่ๆกัน คนดีอยู่ได้ครับนะคนดีอยู่ได้ คนชั่วอยู่ไม่ได้ครับนะแม้แต่วงการบันเทิงเห็นไหมโอ้โห เละเลยนะ วงการบันเทิงที่ไม่น่าจะได้กันนะ เออ เป็นยังไง คุณคุณเปิดวงการบันเทิง
อ๋อ มีข่าวกำลังซุบซิบอยู่แต่มันก็ยังไม่ได้เปิดว่าใคร
อ๋อเหรอ
แกบอกเป็นแก๊งไม่รู้แก๊งไหน
อ๋อมีแก๊งเหรอ
เขาบอกดาราตัวแม่นะถูกกล่าวหาว่าชักชวนเพื่อนคนในวงการลงทุนโดยอ้างว่าได้รับผลตอบแทนดอกเบี้ยดีปันผลดี แต่พอยืมไปแล้วผิดนัดการชำระเขาก็เลยกำลังจะดำเนินคดีกันโย
อ๋อ ก็อย่างนี้ก็เราก็บอกว่าเนี่ย พวกวงการบันเทิงก็ดีนะ วงการการเมืองก็ดีนะ ใครที่มีเงินเนี่ยนะ มักจะถูกชักชวนได้ง่าย ความโลภอ่ะความโลภอ่ะนะ คือความจริงตัวเองก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเขาว่าเขาว่าเป็นร้อยละไปร้อยล้านเลยเหรอ
สี่ร้อยล้านนุ่น
โอ้โหเงินเยอะแยะเลยนะแล้วยังไม่รู้จักพอนะสี่ร้อยล้านนี่ก็ก็ก็อยู่ก็พอได้แล้วนะ จะเอาอะไรยักนักหนาจะเป็นพันล้านเลยเหรอโอ้โห เออ คนยุคใหม่นี่มันทำไมโง่จังนะ มีเงินแล้วแล้วโง่ดิมาผมว่าไม่ไม่น่าจะมีเงินนะ <laughs> เออมันมา วงการบันเทิงนี่มันก็มันมันมันมอมเมา พวกดาวราหูมาเร็ว รวยเร็วครับไปเร็วนะครับนะ ผมเอง สมัยก่อนก็อยู่วงการบันเทิงมานะ เดี๋ยวนี้ยังอยู่นะ ตอนที่ดังๆนะใหม่ๆนะโอ้โห เงินไหลมาเทมาง่ายเหลือเกิน แต่มันก็จะมีสิ่งเข้ามาโอ้โห มาเชิญชวนเรามาล่อเราครับเอาไว้ให้เสียเงินเยอะนะ ตอนนั้นผมได้จากไอ้อะไรมนต์รักมนต์รักเล่นหนังมนต์รักลูกทุ่ง โอ้โหคนมาจ้างเล่นหนังเยอะแยะเลย เสร็จแล้วก็ถูกหลอกครับ ถูกหลอกให้ทำหนังครับนะ โอ้โห ก็ก็หมดนะครับ ก็หมดครับ คือคือ คือถ้าเราเราเราไม่ประเมินไม่ประมาณตนนะ ก็คนรุ่นสมัยก่อนนี่ เอาว่ารุ่นยุคนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะ คนหนุ่มๆที่ไม่เคยดังแล้วพอดังเงินเข้ามาเยอะๆ คุณคุณว่าจะทำยังไง
ใช้ดิ
ใช่อ่ะ เขาจะให้คุณเป็นโปรโมททำอะไรตั้งใหญ่ๆลงทุนอ่ะ อย่างนี้
มีเงินก็ต้องใช้เลยเก็บไว้ทำไมล่ะ
อ้าวอ๋อลงทุนนี่นะสามสี่ร้อยล้านนี่นะนี่แหละ นี่แหละ มันจะหมดตัวแล้วครับนะ ผมจะบอกให้นะครับ เป็นการให้ให้ข้อคิดว่า คุณมีเงินขึ้นมาเนี่ยนะจากที่คุณทำนี่นะ แล้วคอจะมาใครมาชวนทำอย่างอื่นนี่นะ อะไรที่คุณไม่ถนัดอย่าทำ สิ่งไหนที่เราไม่รู้อย่าเอา เขารู้ให้เขาทำไปเลย เขาบอกเขาไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็เรื่องของคุณ เออไปกู้ธนาคารเนี่ยมันจะมาชวนเรา เออผมผมผมเคยหมดหมดมาหลายที่นะ ตรงนั้นเนี่ยผมมีอยู่อันหนึ่ง ตอนที่ผมได้เงินมาก็เยอะยี่สิบล้านสมัยก่อนก็เยอะนะ มีคนมาเสนอเนี่ย ให้ลงทุนก็บอกว่าเนี่ย กรุงเทพเนี่ยมันมีไม้สัก มีไม้สักฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยแถวเนี้ย แถวเสาชิงช้านี่นะ เขาบอกว่าจะมีคน ได้สัมปทานมาจะขุดเสาขึ้นมา เสาไม้สักต้นใหญ่ๆ โอ้โหมันปลูกบ้านโอ้เยอะมากมันไม่ได้นะ เออเราเราก็ไม่เราก็ไม่เคยเข้ากรุงนะ เสร็จแล้วเชื่อไหม เชื่อครับ เพราะไอ้คนมาพูดอีกคนบ้านเดียวกันนะครับแต่เป็นรุ่นพี่ คนต่างจังหวัดแหละเขามาอยู่กรุงเทพน่ะ เขาเขาเนี่ยเขาอยู่กับวงการเขารู้ดี ผมก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันนะเพราะไอ้ความที่ว่า มีเงิน แต่เรียกว่าขาดประสบการณ์ ก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ย คนรุ่นใหม่นะฮะถ้าเวลารวยอะไรขึ้นมาเลยนะ ท่านใครมาชวนแล้วอย่าทำนะ เก็บไว้สักพักหนึ่ง นะให้เงินมันเย็นๆซะก่อน แล้วก็ เขาเรียกอะไร ศึกษานิดหน่อย ใครอะไรมาก็ อย่าไปวูบวามครับแต่เวลามีเงินเนี่ยแหมคนมันป้อยอเยอะนะโอ้โห มาหาทุกวันไม่ได้ขาดเลยครับนะ นี่แหละครับคือ ก็เอาประสบการณ์เข้ามาเตือนกันนะมาเล่าสู่กันฟัง
คุณวีวี่ สาธุค่ะอาจารย์
ครับผม
คุณรุจิการ สวัสดีวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ขอนำบุญจากการทำบุญใส่บาตรและสวดมนต์ไหว้พระ มาฝากอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่านค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็
เอาใหม่ครับ
เออ
คุณจิรสุดาสวัสดีค่ะอาจารย์
เออ ครับผม
หมดแล้ว
ก็ครับมีอะไรก็จะคุยกันก็เชิญนะครับนะ ไม่มีปัญหา เออ
หมดแล้ว <laughs> ใช่
หมดแล้วนะ ก็ไม่คุยอะไรมากครับว่าเอาพอหอมปากหอมคอนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับนะ เพราะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ก็กำลังเขียนคำพยากรณ์ว่าปีหน้าเนี่ยนะ ว่า มันจะเริ่มดีเมื่อไหร่ แล้วจะเริ่มร้ายเมื่อไหร่ จะเกิดสงครามโลกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะ เราจะได้เตรียมเตรียมทำหนีทีไล่นะครับนะ เพราะว่า ไม่มีอะไรที่จะรู้ดีไปกว่าโหราศาสตร์ เพราะโหราศาสตร์เนี่ยเราสามารถ คำนวณนะฮะ วิถีโคจรของดวงดาวล่วงหน้าได้ ผมมีปฏิทินประมาณ ร้อยปีนะ สามร้อยปีล่วงหน้านะ สามร้อยปีย้อนหลังกันนะ เขาทำไว้นะครับ เป็นปฏิทินที่เรียกว่า ใช้อะไรคอมพิวเตอร์ เขากดมาโหละเอียดมากนะครับ ก็เราต้องค่อยๆถอดมาดูกันนะว่าอันไหน พอจะเชื่อได้ แล้วก็วิเคราะห์สิ่งแวดล้อมนะสถานการณ์ สิ่งที่มันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้เนี่ย เราก็เอามาคุยกัน อย่าทำอะไรให้มันแตกตื่นครับ ประเภทแตกตื่นนั่นนะไม่เอาครับนะ ประเภทต้องการเรตติ้งต้องการ ต้องการอะไรนะ วิวใช่ไหม
ยอดวิว
ยอดวิวใช่ไหมมันได้ตังค์เหรอ
ด้วยตังค์
เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ยนะ ก็เอาละครับเราไม่เอา เอาอะไรที่เป็นความรู้
เราต้องสร้างดราม่าเยอะๆเออลง
เอาเธออย่างนั้นเลย
TikTok มีดราม่าเยอะ
ไม่
ยิ่งดัง
คุณปื้นนี่คุณไปไกลเลยนะเนอะ
เดี๋ยวใครอยากติดตามช่องไร้สาระก็ไป TikTok กันได้
แล้วอ๋อเอางั้นเลยนะเออดีดีดี
<laughs>
เอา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  ก็ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ วันนี้ก็ ขอทุกท่านมีความสุขครับพรใดประเสริฐจงมาเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง พระพรหมสามปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัวทุกท่านนะครับมีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพดีมีความสุขกับนะ ทำอะไรก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับโชคดี แล้วท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่สุคติภูมินะครับสามปลายภพแดนสุขาวดีเพราะว่าคนเราเนี่ยมันยังไม่ ที่ตายไปแล้วไม่สูญนะ มันยังเวียนว่ายตายเกิดก็ขอให้กลับมาเกิดเอาเอาหลังสงครามแล้วกันนะครับจะได้อยู่ในภพที่ดีนะครับอยู่ใน สิ่งที่ดี ครับวันนี้ก็ทุกท่านโชคดีครับสวัสดี